สวัสดีครับ Channel รีวิวฟรีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับรองเท้าช้างดาวพริ้งกันนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปรีวิวสินค้ากัน ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มรีวิวกันเลย รองเท้าช้างดาวพริ้งนะครับ ก็จะมากับกระแสเพลงใหม่ของวง Black Pink นะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Pink Venom ครับ ซึ่งก่อนที่เพลงจะเปิดตัวเนี่ย ทางบริษัทนันยางผู้ที่ผลิตรองเท้าช้างดาวเนี่ย ก็ได้ทำการออกมาโพสต์ว่าถ้าเพลงใหม่ Black Pink ยอดวิวถึง 80 ล้านใน 24 ชั่วโมง จะผลิตช้างดาวสีชมพูดำ ก็นั่นแหละครับ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง เพลง Pink Venom ของ Black Pink ก็เลย 80 ล้านวิวไปเลยครับ จึงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์รองเท้าช้างดาวพริ้งขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งทางบริษัทนันยางเนี่ยก็เปิดให้จองผ่านแอป Shopee 2 วันเท่านั้นครับ ผมได้มามันก็จะรู้สึกว่าไอ้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันก็จะเหมือนจะเป็น limited หน่อยๆครับ เรามาดูสเปครองเท้าช้างดาวพริ้งกันเลยดีกว่าครับ จากการที่ผมได้สัมผัสรองเท้านั้น รู้สึกว่าวัสดุที่ใช้ทำรองเท้านั้นก็จะไม่แตกต่างกับรองเท้านันยางช้างดาวรุ่นธรรมดาเลยนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่สีครับ ที่รุ่น Pre-order เนี่ยจะเป็นสีดำชมพูกับชมพูดำนั่นเองครับ วัสดุของเขาก็จะผลิตมาจากยางพาราแท้ 100% เลยนะครับ ดีไซน์ของทางรองเท้านะครับก็คือ จะไม่แตกต่างกับนันยางช้างดาวธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต่างกันเพียงแค่สีนั่นแหละครับ นันยางช้างดาวพริ้งนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือแบบแรกก็คือสีดำชมพู แบบที่ 2 คือสีชมพูดำนั่นเองครับ ซึ่งไอความแตกต่างเนี่ยแทบที่จะไม่แตกต่างกันเลยครับ มันจะแตกต่างกันตรงที่สีทั้งสองของบนรองเท้ากับพื้นรองเท้ามันสลับกันครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคีบของรองเท้าเนี่ยสีมันก็จะสลับกันครับ ความแตกต่างก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูมุมต่างๆของรองเท้าช้างดาวพริ้งของทั้งสองสีกันเลยดีกว่าครับ ส่วนในด้านแพ็กเกจของเขาก็จะมาอยู่ในรูปของถุงพลาสติกนะครับ และก็จะมีโลโก้ของทางนันยางช้างดาวพริ้งครับ และก็จะมียางมัดผมสีชมพูดำมัดที่ปลายถุงด้วยนะครับ รองเท้าช้างดาวพริ้งนั้นก็จะมีใบ warranty ใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับ ส่วนรหัสตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็น serial number ของทางรองเท้าหรือจำนวนคู่ของทางรองเท้าที่ผลิตครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็บอกกันด้วยนะครับ ตรงนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆสำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ